ขั้นตอนการสร้างบัญชีของคนหางาน อันดับแรก search งานไทย .net เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ ให้เข้าไปที่เข้าสู่ระบบ และสร้างบัญชี ให้เลือกปุ่มสร้างบัญชีใหม่ จากนั้นเลือกปุ่มคนกำลังมองหางาน กรอก Gmail พร้อมรหัสผ่าน กดปุ่มฉันยอมรับ จากนั้นกดสร้างบัญชีเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขั้นตอนการสร้างโปรไฟล์ของคนหางาน อันดับแรกไปที่รูปคนและเลือกโปรไฟล์ ให้กรอกประวัติส่วนตัวตรงโปรไฟล์ อย่าลืมที่จะอัปโหลดรูปโปรไฟล์และกดปุ่มอัปเดตโปรไฟล์ ขั้นตอนต่อไปกรอกข้อมูลที่อยู่ และกดปุ่มอัปเดตที่อยู่ ขั้นตอนสุดท้ายของการกรอกโปรไฟล์ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับคุณ และกดอัปเดตเกี่ยวกับฉัน ขั้นตอนการสร้างเรซูเม่ของคนหางาน เลือกปุ่มเรซูเม่ที่ต่อจากปุ่มโปรไฟล์ ขั้นตอนต่อไปกรอกตำแหน่งงานและเงินเดือนที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ขั้นตอนต่อไปกรอกประวัติการศึกษา จากนั้นกดปุ่มบันทึก ขั้นตอนต่อไปกรอกประสบการณ์ทำงาน เมื่อกรอกครบให้กดปุ่มบันทึก ขั้นตอนต่อไปเลือกทักษะต่างๆ และกดบันทึก ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมอัปโหลดเรซูเม่และกดบันทึก การสร้างบัญชีเสร็จสิ้นค่ะ